สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมมาหัดกรีดยางกรีดยางกันครับผมกรีดจังไหนไม่รู้ <laughs> ลองมึงครับผมกรีดเจอตีนยางได้ป่ะที่บอก ครับ <laughs> ไม่เคยกรีดครับ เพราะว่ากระตุกเบิ้งขี่มีดครับผม <laughs> นี่นะครับ ลำบากครับผมลำบากอาชีพนี้ลำบากโอ้น้ำยางออกแล้ว ตอนนี้นะครับเนาะ หัดกรีดไหม มูนุปุ้ย เรือ บาทบ่ครับนี่เบิ้งดูเซียนทั้งหลาย บาทบ่บาทเนาะครับเนาะนี่ <laughs> หัดกินไหมเนาะ หมุนเบิด โอ้หลายตัวตัวครับผมนี่เบิ้งครับผม ออกคือเก่าแต่ว่าบาทนี่ว่าเป็นแกนแล้วนี่ <laughs> นี่ครับออกแล้วออกแล้วนี่ไหลออกมาแล้วนี่ แม่นแท้ๆบาทแท้ๆขั้นไหลออกไปนี่ ไปเบื้องต้นต่อไปครับผมอยู่ยังอยู่น้ำสวนยางครับช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่าเปิดยางไหมครับเปิดยางไหมครับผมนี่ ตัดเองกรีดเอง โอ้หอม นี่ครับ สดชื่น <laughs> โอ้สุดยอดครับผม คันผมยุ่งกับยุ่งครับบัดนี้ กรีดกระทั่งยากมันกระสูงโพดเลย พูดแล้ว อืมหักละมีด <laughs> กรีดยางไหมครับกรีดยางไหม จังไดล่ะ พูดแล้ว ถากเอาเด้อกันนี่ นี่ครับถากให้ออกดี <laughs> สอนได้เด้อผู้ใดเป็นก็สอนนะครับ กรีดยางไหมครับผม จั่ว พูดอ่ะเปิดแต่บางทางนี้ด้วยหลายแล้วหลายแล้ว กรีดยางเดือนแจ้งครับผมนี่เดือนแจ้งเดือนหงายครับผม เดือนบ่ายสาม เดือนหงายบ่ายสาม ยุงครับบัดนี้สุดยอด อันนี้ถือว่าออกนะครับเนาะ กรีดไหม หัดเอ็นไม้โอ้ลำบากครับผมก็จะได้แต่ละสิ่งละอย่าง ถือว่าเมื่อยครับนี่ไปต้นต่อไปครับผม ตำตำใครแน่ บแกะนะครับเนาะนี่ตำตำ ถ้าว่าควนควนหัวบ่เพิ่นว่าที่บ่ที่บ่ แม่นบ่ครับ ว้าย บ่เซียนครับถากอย่างเดียว <laughs> เพิ่นว่าแทงร่องพร้อม ตอกลิ้น คือสิเป็นอยู่นี่ครับ ไหลครับผมตัวนี้ก็ไหลจวกจวก อืมบ่มาบัดนี้เอ๊ะไหนบัดนี้ <laughs> เอ๊ะไหนบัดนี้ โอ้โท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 หงายหลังทอนเลย <laughs> มันบ่เป็นแล้วมันบ่เป็นจริงๆ อืม เออม่วนแล้วบัดนี้ <laughs> อืมโอ้หอดแกนครับผมนี่แกนไม้นี่มาเบิ่งครับแกนไม้ นี่ครับนี่แกนน้อยนะครับนั่นเนาะ อันที่ว่าบาท <laughs> กินไหมครับผม เดินง่ายๆฮ้อนๆ อือย่ำได้ได้ครับเนี่ยย่ำได้ได้เนี่ย ไม่ต้องซีเรียสครับผมเมื่อยๆซีเรียสบ่ได้ฮ้อน ฮ้อนกับพร้อมยุ่งกับยุ่งบัดนี้ สุดยอด ครับเบ็ดกะบ่ได้ครับผม นาน ไอ้ต้นต่อไปครับผม มวนกุ๊บ อืม มีรสชาติที่หอมนะครับดีเด้อ หอมมาก ถ้าน้ำบ่อาบนอนบ่ได้ครับรุ่นนี้ เอาต้นนี้ครับ เกาะเนาะครับเนาะเกาะเกาะ โอ้ยบ่เป็น อืม อืม เพิ่นว่าฉี่ให้มันบางๆเพิ่นว่า มันบ่บางแล้วครับนี่ ถาก งานบ่ครับ <laughs> คือสิเป็นบ่ครับสอนแหน่นะผู้ใดเป็นกันนะ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ไป
ไปต้นต่อไปครับผมยังอยู่น้ำสวนยางครับช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่า ต้องกรีดเพราะว่าเพิ่นจะได้ทำการเอาไปขึ้น หมองเพิ่นนั่นเก็บยางครับผม ก็ต้องกรีดให้เพิ่นครับ ก็พยายามจะให้มันเป็นครับผมเพิ่นว่าดึงขี้ดินมันจังกรีดง่ายแม่นบ่ครับแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ครับผมกะนี่ครับน้องเบิ่งทางพี่ดู เป็นบ่แม่นบ่นี่บ่ปักปักนี่บ่ครับนี่ มันดึงบ่มาได้จังบัดนี้กินยาไปน้ำเนาะ
เอาตีนยันไว้เลย
<laughs> โอ้มาแล้วบัดนี้เข้าแก่นวะ นี่ นี่โอ้ขี้ขี้เอ็นตก พูดอะโอ้ย แล้วบ่เนาะยางสามต้น เอาดึงมามา อืม เรียบร้อย น้ำตัวจักหน่อยเพิ่นว่า แม่นนะครับเนาะ โอ้กินยากครับผมลำบาก
ไป
กีเป็นคือสิคล่องกว่านี้อยู่ นะครับ อย่างจักมีดนี่
สามสี่เมตรเนี่ย
สามสี่มีดครับผม ตัวนี้โบแกนะ
บ่แกะ
อืม
บ่ออก
อืม ขวน ขวนหัวหน่อยเนาะโอ้ โอ้แกนใหม่เห็นบ่นี่ <laughs> แกนครับผมนี่แกน ถากถากถาก อืมนี่ตะแกนครับอันนี้ มองถึงก็ถึงมองบ่ถึงก็บ่ถึง นะผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็บอกกันได้ครับ เฮ็ดจังใดจนงมเมื่อย
ไป
กรีดแบบใด เบิ่งครับสวนยางปุ๊ บ่สุดง่ายแล้วครับ อีกไกลครับผมคุณ เดี๋ยวบ่เห็นนะครับสุดสวนพุ่นละครับ นะ เริ่มคล่องแน่ละนี่ อืม อืม ชะงัก โอ้เพิ่นก็จีดได้ปะจีดปั๊บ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 เพิ่นเพิ่นจีดอ่ะ อันนี้โอ้ยพอปานนั้น เอ็ดเล่น ปุระ บาทได้เนาะ แม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยุ่งกันยุ่งมาเนี่ยยากันยุ่งกันเบิดแล้วครับ
ไป
ไปต้นต่อไปครับผม
ย่างซ่าบ่ได้ยุงกัด
ยุ่งครับผม
ยุงหลายจ้า
ว่าแกะขี่ออกก่อน ลอกจอก มา สู่ต้องกันครับผม มันเป็นแม่เขากี่เป็นก็ต้องเป็นน้ำเขาเด้ครับ เป็นแม่ ตุกแน่กระตุกแน่กระตุกบ่เพิ่นว่ากระตุกกระตุกกระตุก โอ้เฮาบ่เข้าเลยครับเด้อมีดบ่เข้าบ่ ได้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 อยู่ เพราะว่ามือใหม่หัดใหม่นะหัดทำเนาะครับเนาะอยากทำอยากทำอยากทำ
ไป
ไปต้นต่อไปครับผม แดดร้อนบ่ายสามครับผม บ่ายสามบ่ายสาม อืม อืม โอ้ยเสียงฟังเสียงครับผม ยังโอ้แกน แกนใหม่ล้วนๆครับผมเทคนิคไม่มี เอาอาศัยว่าฝีมือครับผม <laughs> กว่าจะเสร็จเนี่ย เขาเสร็จไปแล้วครับผมสองแถวผมยังไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ได้นะครับเนาะนี่ มาแล้ว อืม อืมมีหักหรือเปล่าแคกเลย นี่ครับผม ยางก็ออกบ้างไม่ออกบ้างครับผม แก่นไม้ล้วนๆครับ ไม่บาดหรอกเนาะ ส่วนตัวเองไม่เป็นไรหรอก โอเคครับผมไปต้นอื่น
ไป
โอ้จะกรีดถึงไหมนี่ สูงครับสูง กรีดยังไงเนาะนี่เนาะมือเดียวเนาะ กอดต้นไม้ไว้ <laughs> กอดไว้ครับผม ชวบได้ได้ชึบโอ้ย โอ้แดดส่องตาครับผม ได้อยู่ได้อยู่ มันสูงครับผม น้ำยางมาแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชมเช่นเคยครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่กับสวนยางอยู่ครับผมเข้ามากรีดยางครับผม ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ ครับผม ไป